ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสองสายตาที่น่าสลดใจ ในวันที่สองหลังจากความพ่ายแพ้ของเจี้ยนเฉินลำต้นของต้นไม้ที่ซ่อนอยู่ตามกิ่งก้านสาขาในป่าเริ่มสั่นคลอนอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่พยัคฆ์ปีกเทวะตัวหนึ่งจะคลานออกมาจากต้นไม้ดวงตาที่แวววาวทั้งสองของมันมองไปรอบๆก่อนที่จะส่งเสียงคำรามออกมา หลังจากมองไปทุกทิศทุกทางและร้องอยู่ครึ่งวันลูกเสือขาวก็เริ่มสูดดมพื้นที่ก่อนที่จะมุ่งไปในทิศทางของเจี้ยนเฉิน ลูกพยัคฆ์ขาวยังเล็กมากและอุ้งเท้าของมันไม่สามารถรับน้ำหนักได้เป็นระยะเวลานานดังนั้นมันจึงใช้เท้าเดินได้ในระยะเวลาอันสั้นก่อนที่จะพักผ่อนและดำเนินการรูปแบบเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆหลังจากหมดสติไปไม่ทราบระยะเวลาหัวอันสับสนของเจี้ยนเฉินก็เริ่มชัดเจนขึ้นในขณะที่เขาพยายามที่จะลืมตาขึ้นด้วยความยากลำบากสิ่งแรกที่เขาสังเกตเห็นคือหลังคาไม้แม้ว่ามันจะทรุดโทรมไปเล็กน้อยแต่มันก็ยังค่อนข้างสะอาด ทันใดนั้นคลื่นแห่งความเจ็บปวดก็จู่โจมเข้าที่หัวของเจี้ยนเฉินทำให้เขาร้องด้วยความเจ็บปวดเนื่องจากความเจ็บปวดที่อธิบายไม่ได้ในหัวของเขาใบหน้าของเจี้ยนเฉินก็ซีดลงอย่างน่ากลัวโดยมองไม่เห็นสีเลือดกล้ามเนื้อบนใบหน้าของเขาอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านเนื่องจากเขารู้สึกว่าห้องเริ่มสั่นก่อนที่ศีรษะของเจี้ยนเฉินจะตกลงด้านข้างและเขาก็หมดสติ ไม่นานหลังจากที่เจี้ยนเฉินหมดสติก็ได้ยินเสียงดังเอียดเมื่อประตูไม้ถูกเปิดเข้ามาในห้องและเด็กหนุ่มรูปร่างอ้วนอายุประมาณยี่สิบปีก็ปรากฏตัวขึ้นมาเด็กหนุ่มคนนั้นเดินไปที่เตียงของเจี้ยนเฉินแต่เมื่อเขาเห็นท่าทีที่หลับของเจี้ยนเฉินมือของเขาก็เกาหัวของเขาเองแปลกมากข้าสาบานได้เลยว่าข้าได้ยินเสียงเขายังไม่ตื่นขึ้นมาได้อย่างไรมันผ่านมาสามวันแล้วโดยที่เจ้าอ้วนเดินออกไปจากห้อง เป็นเวลาสามวันลูกพยัคฆ์ขาวยังคงสะดุดและคลานอยู่บนทางเดินปีนข้ามภูเขาที่สูงชันและแม้แต่หล่นลงมาจากภูเขาลูกพยัคฆ์ขาวไม่ได้มีรอยขีดข่วนบนผิวหนังที่อ่อนนุ่มการเปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียวก็คือขนของมันเปลี่ยนเป็นสีเทาอันเนื่องมาจากฝุ่น หลังจากสามวันของการเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตรายในที่สุดลูกพยัคฆ์ขาวก็ได้มาถึงสนามรบที่เจี้ยนเฉินและเซียนสวรรค์ได้ต่อสู้กัน หลังจากดมไปทั่วพื้นที่ลูกพยัคฆ์ขาวเริ่มคำรามออกมาด้วยเสียงอันดังด้วยน้ำเสียงอันร้อนรนราวกับกำลังร้องไห้ด้วยความเศร้ามันวิ่งด้วยพลังทั้งหมดที่มีไปหารอยเลือดแห้งขนาดใหญ่บนพื้นดินซึ่งก็มีชิ้นส่วนชิ้นเล็กชิ้นน้อยของร่างกายเจี้ยนเฉิน ปล่อยเสียงคำรามออกมาอีกครั้งด้วยความโศกเศร้าลูกพยัคฆ์ขาวมองไปรอบๆบริเวณอีกครั้งก่อนที่จะดมพื้นดินที่มีเลือดจากนั้นด้วยการดมกลิ่นจากจมูกเล็กๆของลูกพยัคฆ์ขาวมันได้คาบอวัยวะภายในของเจี้ยนเฉินไว้ในปากของมัน แม้ว่าส่วนเล็กๆของอวัยวะภายในจะแห้งเหี่ยวไปแล้วแต่ก็ยังมีพลังงานอยู่ในนั้นอีกมากหลังจากกินชิ้นส่วนร่างกายลูกอพอยักษ์ขาวก็เริ่มรู้สึกถึงพลังงานจำนวนมากภายในแขนขาทั้งสี่ของมันราวกับว่ามันมีพลังงานเพียงพอที่จะรองรับร่างกายทั้งหมดของมันมีพลังอยู่อย่างเพียงพอถึงจุดที่ว่าลูกพยัคฆ์รู้สึกว่าเขี้ยวอันแหลมคมหลายๆเขี้ยวเริ่มงอกในปากของมัน ในขณะที่ลูกพยัคฆ์ยังคงกินชิ้นส่วนที่เหลือของเจี้ยนเฉินต่อไปมันก็ยังคงโศกเศร้าอยู่เรื่อยๆไม่นานหลังจากนั้นพื้นที่ทั้งหมดก็ได้รับการทำความสะอาดโดยลูกพยัคฆ์ขาวณจุดนี้ในขณะที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในร่างกายของลูกพยัคฆ์ขาวแต่ความสามารถในการเคลื่อนที่ไปรอบๆก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแขนขาทั้งสี่ของมันมีความมั่นคงและแข็งแรงและไม่มีความยากลำบากในการเคลื่อนที่อีกต่อไป ลูกพยัคฆ์ขาวอ้าปากของมันแล้วกัดสิ่งสกปรกที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงคำหนึ่งก่อนที่จะพ่นมันออกมาสิ่งสกปรกที่ชุ่มเลือดเริ่มกลับสู่สภาพเดิมเหมือนไม่มีเลือดเหมือนในตอนแรก หลังจากนั้นสิบชั่วโมงลูกพยัคฆ์ขาวทำความสะอาดพื้นที่อย่างสมบูรณ์เพื่อไม่ให้เลือดของเจี้ยนเฉินเหลือแม้แต่หยดเดียวไม่เพียงแต่เลือดของเจี้ยนเฉินเท่านั้นที่ได้รับการดูดกลืนเลือดของเซียนสวรรค์ที่เป็นศัตรูก็ถูกดูดกลืนด้วยสำหรับลูกพยัคฆ์ขาวจำนวนพลังงานที่เหลืออยู่ในเลือดของพวกเขานั้นก็เหมือนยาชูกำลัง หลังจากดูดซับพลังงานทั้งหมดแล้วลูกพยัคฆ์ขาวก็ยิ่งแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแม้แต่เขี้ยวในปากก็ยังใหญ่ขึ้นและแหลมคมมากขึ้น เมื่อเลือดทั้งหมดถูกดูดซับลูกพยัคฆ์ขาวยังคงวนเวียนอยู่รอบๆบริเวณนั้นโดยใช้จมูกดมอยู่ตลอดเวลาในที่สุดมันก็วิ่งออกไปทำให้มันดูเหมือนนะว่ามันกำลังบินอยู่ขณะที่ปีกด้านหลังกางออกเกือบจะเหมือนกับว่ามันกำลังเตรียมตัวที่จะบิน ภาพจำนวนหนึ่งเริ่มไหลผ่านมิติโกลาหลในจิตใต้สำนึกของเจี้ยนเฉินทีละภาพทีละภาพในรูปแบบก๊าซที่แปลกประหลาดบางครั้งเขาจะเห็นผู้อาวุโสที่มีผมสีขาวบางครั้งเขาจะเห็นเมฆสีแดงที่ฉีกผ่านอากาศราวกับสายฟ้าบางครั้งมันเป็นจิตวิญญาณกระบี่สีฟ้าและสีม่วงปรากฏขึ้นราวกับว่าพวกเขาเป็นคนรักกันขณะที่พวกเขาบินผ่านท้องฟ้าและร่ายรำจนเกิดเสียงเพลงจากการที่กระบี่ปะทะกันบางครั้งจะเห็นร่างของผู้เฒ่าที่มีผมทรงนกกระเรียนกวัดแกว่งกระบี่สีฟ้าและสีม่วงขณะที่เขาบินไปในอากาศและฆ่าฟันสัตว์อสูรจำนวนมากบางครั้งกระบี่สองก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวและสร้างความโกลาหลไปทั่วโลกทำลายศัตรูและโลกทั้งใบ จากนั้นเจี้ยนเฉินเห็นกระบี่เทพสีฟ้าและสีม่วงแตกกระจายออกไปทั่วโลกและค่อยๆหายไปในภูเขา หลังจากที่ผ่านไปโดยไม่รู้เวลาเจี้ยนเฉินลืมตาขึ้นอีกครั้งในขณะที่เขาตื่นขึ้นมาทันใดนั้นความรู้สึกวิงเวียนเริ่มปรากฏขึ้นในหัวของเขาอีกครั้งแต่มันก็ไม่รุนแรงเท่ากับครั้งแรกดังนั้นเวลานี้เจี้ยนเฉินจึงไม่ได้หมดสติ เจี้ยนเฉินมองดูรอบตัวเขาอย่างว่างเปล่าเขาเห็นว่าขณะนี้เขากำลังนอนอยู่บนเตียงในบ้านไม้หลังของเขาสัมผัสกับเตียงไม้และยังสามารถเห็นรอยเท้าได้บนพื้นตัวห้องเองนั้นไม่ใหญ่มากนักและกว้างประมาณแปดเมตรพร้อมเครื่องเรือนน้อยชิ้น ที่นี่ที่ไหนเจี้ยนเฉินเริ่มมองดูรอบๆตัวเขาด้วยความสับสนแต่เมื่อเขาพยายามลุกออกจากเตียงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นก็เพิ่มมากขึ้นและทำให้ร่างกายของเขาเจ็บปวด ความเจ็บปวดที่รุนแรงอย่างกระทันหันทำให้เจี้ยนเฉินร้องออกมาอีกครั้งและแตกเหงื่อเย็นออกมาใบหน้าสีแดงที่มีสุขภาพดีของเขาแต่เดิมกลับมาซีดอีกครั้ง เจี้ยนเฉินกัดฟันของเขาแอลัวผงกหัวของเขาขึ้นมาด้วยความยากลำบากเพื่อสังเกตสภาพแวดล้อมรอบตัวของเขาคราวนี้เขาตัวแข็งทื่อทันทีในขณะที่เขาเห็นรูขนาด สามสิบ เซนติเมตรบนหน้าอกของเขาซึ่งเกือบจะแยกร่างของเขาออกเป็นสองส่วนด้วยรูปร่างประหลาดมีคราบเลือดแห้งรอบๆแผลบาดแผลนี้น่ากลัวมาก เมื่อเห็นสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่คลื่นแห่งความทรงจำเริ่มไหลพุ่งเข้ามาในจิตใจของเขาตั้งแต่ตอนที่เขาต่อสู้กับเซียนสวรรค์ทั้งแปดคน ข้ายังไม่ตายหรือสีหน้าของเจี้ยนเฉินค่อนข้างงงงวยแต่ในไม่ช้าเขาก็กลับมาด้วยตัวตนที่มีความสุขอย่างท่วมท้น ข้าไม่ได้ตายข้าไม่ได้ตายจริงๆเจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะดีใจทันทีที่ร่างกายของเขาเริ่มสั่นไหวแผลที่หน้าอกของเขาเริ่มที่จะแสดงอาการเจี้ยนเฉินกัดฟันเข้าด้วยกัน หลังจากนั้นครู่หนึ่งความเจ็บปวดก็ลดลงทำให้เจี้ยนเฉินนอนลงบนเตียงอย่างอ่อนแรงเพื่อหายใจนอนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆโดยไม่มีพลังเขาเริ่มคิดถึงสภาพของเขา ภาพที่ชัดเจนของสถานะปัจจุบันของเขาสามารถมองเห็นได้ในใจของเขามุมมองของเขาแข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมามากแต่เขายังไม่รู้สึกมีความสุขกับเรื่องนี้และเขาก็ไม่สามารถรู้สึกถึงสิ่งใดในสถานะปัจจุบันของเขาตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาทำให้เขาตกใจ สถานการณ์ปัจจุบันของเขารุนแรงมากมันเป็นความยุ่งเหยิงโดยรวมอวัยวะทั้งหมดของเขากำลังจะล้มเหลวและแม้กระทั่งหัวใจของเขาก็พังทลายแต่ถึงแม้จะได้รับผลกระทบรุนแรงเขาก็ยังไม่ตาย แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดขอบเขตที่แท้จริงของความเสียหายที่เจี้ยนเฉินประสบนั้นมาจากกระบี่วายุโปรยซึ่งแตกสลายหลังจากการบ่มเพาะมานานหลายปีถึงแม้จุดตันเทียนของเขาจะยังไม่หายตัวไปแต่ก็ไม่มีวี่แววของจิตวิญญาณกระบี่ แม้แต่อาวุธเซียนของเขาก็ถูกทำลายอย่างไร้ร่องรอยจุดตันเถียนของเขาสูญเสียแหล่งพลังงานทั้งหมดซึ่งหมายความว่าการบ่มเพาะทั้งหมดของเขาได้สูญสิ้นไปอย่างถาวร เจี้ยนเฉินตะลึงอย่างเต็มที่หลังจากสูญเสียอาวุธเซียนของเขาเขาซึ่งเคยเป็นอัจฉริยะที่มีความสามารถจะกลับกลายเป็นคนพิการนี่เป็นระเบิดที่รุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับเขา หรือว่าตอนนี้ข้าเป็นคนพิการเจี้ยนเฉินยังคงจ้องมองที่เพดานอย่างต่อเนื่องด้วยความงุนงงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจนี่เป็นเพราะเขามีหลายสิ่งหลายอย่างมากเกินกว่าจะทำสำเร็จและเพื่อที่จะทำให้สำเร็จเขาจะต้องใช้พลังมหาศาล แอดในขณะนั้นประตูก็เปิดออกอย่างฉับพลันในขณะที่ชายวัยกลางคนเดินผ่านประตูเข้ามาเขาอายุประมาณสี่สิบปีด้วยใบหน้าที่มั่นคงและสวมเสื้อผ้าที่มีรอยประชุนทั้งตัวแม้จะมีเสื้อผ้าที่ไม่ดีแต่พวกมันก็ไม่ได้ปิดบังกลิ่นอายที่ไม่ธรรมดาของเขา เจ้าฟื้นแล้ว ชายคนนั้นจ้องไปที่เจี้ยนเฉิน ฟื้นความรู้สึกของเขาเจี้ยนเฉินมองไปที่ชายวัยกลางคนอย่างไร้ชีวิตชีวา ข้าขอขอบคุณสำหรับการช่วยชีวิตข้า ชายคนนั้นเดินไปที่เจี้ยนเฉินและหยุดที่เตียงข้างเตียงด้วยรอยยิ้ม เจ้ามีความทรหดอดทนอย่างแท้จริงโดยที่โดนโจมตีเข้าจุดชีวิตแล้วไม่ตาย หากเป็นคนอื่นแม้แต่เซียนสวรรค์ก็จะต้องตาย ทันใดนั้นชายคนนั้นก็หยุดพูดอยู่ครู่หนึ่ง บาดแผลที่เจ้าได้รับนั้นน่าสยดสยอง จะพูดไปแม้แต่อวัยวะภายในของเจ้าก็ถูกกระทบกระเทือน นอกเหนือจากเซียนสวรรค์ระดับสูงที่มาช่วยเยียวยาเจ้า มันจะยากที่จะรักษาบาดแผลของเจ้าอย่างไม่น่าเชื่อ เจี้ยนเฉินนิ่งเงียบเมื่อเขารับข้อมูล เมื่ออาวุธเซียนของเขาถูกทำลาย เขาได้สูญเสียความสามารถในการต่อสู้ทั้งหมดของเขาไป เมื่อเห็นแววตาที่งุนงงในดวงตาของเจี้ยนเฉิน ชายวัยกลางคนก็ถอนหายใจ เจ้าหนุ่มลองคิดดูแม้ว่าเจ้าจะพิการแต่เจ้าก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติได้ แม้ว่ามันจะเป็นการยากที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่เจ้าจะได้เรียนรู้ที่จะรับมือกับมัน ข้าจะไปถามพ่อของข้าดูว่าจะสามารถหาเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงมารักษาเพื่อให้เจ้าหายเป็นปกติได้เร็วขึ้นได้หรือไม่ ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสามความผิดปกติของวิญญาณ เมื่อชายวัยกลางคนออกจากห้องไปห้องก็กลับสู่ความสงบเงียบสิ่งเดียวที่จะได้ยินก็คือลมหายใจของเจี้ยนเฉิน เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองเพดานอาวุธเซียนของเขาถูกทำลายหลังจากฝึกฝนและมุมานะอย่างหนักมาหลายปี ทุกอย่างที่ทำมามันได้สูญเสียไปภายใต้สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต นี่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาทนไม่ได้ เขาอยากจะกลับบ้านเขาต้องการที่จะล้างแค้นสำนักหัวหยุนมีเรื่องมากมายที่เขาอยากจะทำแต่การที่จะทำเรื่องทั้งหมดนั้นมันต้องการความแข็งแกร่ง แต่ตอนนี้เขากลายเป็นคนพิการตำนานเล่าว่าแม้ว่าคนพิการจะต้องการเริ่มต้นใหม่ก็ยังคงต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมากในการเป็นเซียนปฐพี อาณาจักรเกอซุนกำลังตกอยู่ในช่วงอันตรายเช่นกัน หมายความว่าไม่ทราบเวลาที่แน่นอนก่อนที่ตระกูลเจียงหยางจะรับมือไม่ไหว เขาไม่สามารถเสี่ยงต่อการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ ในขณะนั้นประตูห้องเปิดขึ้นเมื่อชายอ้วนดูเรียบง่ายอายุราวๆยี่สิบปีเดินเข้ามาพร้อมกับเสื้อผ้าที่เรียบง่าย ชายอ้วนเดินไปที่ด้านข้างของเจี้ยนเฉินและมองไปที่ดวงตาที่เปิดกว้างของเจี้ยนเฉินด้วยรอยยิ้มที่พึงพอใจ ในที่สุดเจ้าก็ตื่นขึ้นมาเจ้าหลับไปหลายวัน เจี้ยนเฉินที่ดูหดหู่ราวกับว่าเขาไม่ได้ยินเจ้าอ้วนพูดสักคำและยังคงเงยหน้าขึ้นมองเพดานอย่างเลื่อนลอย เมื่อเห็นสีหน้าที่ไร้ชีวิตชีวาบนใบหน้าของเจี้ยนเฉินเจ้าอ้วนก็มีสีหน้าน่าสงสัยบนใบหน้าของเขา มองขึ้นไปบนเพดานจากนั้นเขาก็โบกมือต่อสายตาของเจี้ยนเฉิน เฮ้เจ้าสบายดีหรือไม่ ทำไมเจ้าถึงมองไปที่นั่นที่นั่นมีอะไรดีถึงมองขึ้นไป อัญประกาศคู่ เจี้ยนเฉินไม่ตอบกลับและดวงตาของเขาไม่ได้เห็นการเคลื่อนไหวใดๆ เจ้าอ้วนเกาหัวของเขาคิ้วของเขามีรอยย่นที่หัวคิ้วขณะที่เขาพึมพำข้าได้ยินจากพ่อว่าเจ้ากำลังจะตายแต่วิญญาณของเจ้ายังไม่หายไปดวงวิญญาณของเจ้าได้รับความเสียหายบ้างหรือไม่หรือมันเปลี่ยนเจ้าให้เป็นผัก อัญประกาศคู่เจ้าอ้วนยื่นแขนออกมาเพื่อกระตุ้นเจี้ยนเฉินจากอาการมึนงงของเขาแต่เมื่อเขาเห็นบาดแผลที่น่าสยดสยองบนหน้าอกของเจี้ยนเฉินมือของเขาก็ชะงักอยู่กลางอากาศด้วยบาดแผลเช่นนี้การเขย่าร่างกายของเจ้าจะทำให้เจ้าเจ็บปวดอย่างแน่นอนไม่ไม่ข้าทำไม่ได้ เฮ้เจ้าสบายดีหรือไม่เจ้าได้ยินคำพูดที่ออกมาจากปากของข้าใช่ไหม ดวงตาทั้งสองข้างของเจ้าอ้วนจ้องไปที่ใบหน้าของเจี้ยนเฉินด้วยท่าทางคาดหวัง จากนั้นดวงตาของเจี้ยนเฉินก็เห็นบางสิ่งขณะที่พวกมันกวาดไปที่เจ้าอ้วนก่อนที่จะพูดเบาๆเจ้าเป็นใคร ฮ่าฮ่าสุดท้ายเจ้าก็พูดแล้วและอย่าลืมว่าเจ้าก็ไม่ใช่ผักข้าสงสัยว่าเจ้าจะมีคำถามใดๆเจ้าอ้วนลูบหัวก่อนที่จะแนะนำตัวเองสวัสดีข้าชื่อเซี่ยเทียนอยู่แต่ทุกคนในหมู่บ้านเรียกข้าว่าเจ้าอ้วนน้อยดังนั้นตามสบายที่จะเรียกข้าเช่นนั้นเจ้ายังจำชื่อของเจ้าได้หรือไม่ อัญประกาศคู่ข้าชื่อเจี้ยนเฉินเจี้ยนเฉินพูดด้วยความยากลำบากก่อนจะหันกลับมามองเพดานอีกครั้ง ว้าวเจ้ายังจำชื่อของเจ้าได้เป็นเรื่องที่ดีเจ้ายังไม่ได้ปัญญาอ่อนเจ้าอ้วนพูดด้วยรอยยิ้มที่พีงอพอใจราวกับว่าเจี้ยนเฉินไม่ได้กลายเป็นคนปัญญาอ่อนเป็นสิ่งที่ดี เจ้าอ้วนยังคงนิ่งเงียบเมื่อเขาดูแผลที่หน้าอกของเจี้ยนเฉินด้วยความอยากรู้อยากเห็นเจี้ยนเฉินสัตว์อสูรชนิดใดกันที่เจ้าต่อสู้ด้วยถึงได้รับบาดแผลเหล่านี้ เจ้าต้องการให้ข้าพาพ่อของข้าไปนำมันกลับมา เจ้าไม่ต้องกังวลพ่อของข้ามีพลังมากเขานำมันกลับมาได้อย่างแน่นอนและเจ้าสามารถแก้แค้นมันได้ เฮ้ทำไมเจ้าเงียบอีกครั้งเจ้าไม่ชอบพูดหรืออะไร อัญประกาศคู่เฮ้เฮ้บนเพดานมีอะไรที่ทำให้เจ้าต้องจ้องมองมัน ข้าสร้างห้องนี้เมื่อสองปีที่แล้วเจ้าไม่ถูกใจหรือ อัญประกาศคู่เฮ้เจี้ยนเฉินพูดอะไรสักอย่างเจ้าไม่ชอบฟังข้าพูดหรือ อัญประกาศคู่แต่เจี้ยนเฉินไม่ได้พูดอะไรอีกและยังจ้องมองที่เพดานด้วยอาการมึนงงในขณะที่เจ้าอ้วนยังคงพูดใส่หูเขาอยู่ เทียนหยูเสียงดังขึ้นในขณะที่ชายวัยกลางคนก่อนหน้านี้เข้ามาในห้อง ท่านพ่อท่านกลับมาแล้วทำไมเขาเอาแต่เหม่อมองเพดานเขาดูไม่เหมือนนะว่าเขากลายเป็นคนปัญญาอ่อนเจ้าอ้วนเริ่มถามพ่อของเขาเพื่อขอคำตอบ ชายผู้นั้นตอบด้วยเสียงเบาเทียนหยูชายผู้นี้ได้รับบาดเจ็บเขายังไม่หายดังนั้นให้เขาพักผ่อนได้แล้ว โอ้ข้าเข้าใจแล้วท่านพ่อข้าจะไปแล้วเจ้าอ้วนบอกก่อนออกจากห้องไป ชายวัยกลางคนเดินไปที่เตียงของเจี้ยนเฉินแล้วส่งยาให้เขา ข้ารู้ว่าเจ้าได้รับความเสียหายในระดับที่รับไม่ได้ แต่อย่าคิดมากเกินไปในตอนนี้เพียงแค่ให้ความสำคัญกับการพักฟื้น การมีชีวิตอยู่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาพูดก่อนใส่เม็ดสีขาวเข้าไปในปากของเจี้ยนเฉิน นี่คือยาเม็ดจิตวิญญาณธาตุแสงระดับแปดแม้ว่ามันจะไม่สามารถรักษาบาดแผลของเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ แต่อย่างน้อยมันก็จะอุดรูที่หน้าอกของเจ้าได้ ด้วยสิ่งนั้นเขาออกจากห้องอีกครั้ง ร่างทั้งหมดของเจี้ยนเฉินถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีขาวน้ำนมขณะที่พลังเซียนธาตุแสงภายในเม็ดยาเริ่มรั่วไหลออกมา ปริมาณของพลังเซียนธาตุแสงในยานั้นแข็งแรงมากจนแม้แต่เจี้ยนเฉินที่อยู่ในสภาวะที่สมบูรณ์ที่สุดของเขาก็ยังแทบจะไม่สามารถเทียบได้แม้แต่เพียงหนึ่งในร้อยส่วน นี่คือความแตกต่างในเรื่องคุณภาพ เมื่อร่างทั้งหมดของเจี้ยนเฉินถูกห่อหุ้มด้วยพลังเซียนธาตุแสง บาดแผลของเขาก็เริ่มหายเป็นปกติด้วยความเร็วมหาศาลบังคับให้แม้แต่รูที่บนหน้าอกของเขาฟื้นขึ้นมาใหม่ หลังจากนั้นไม่นานรูก็ถูกปกคลุมด้วยผิวหนังใหม่ ในเวลาเดียวกันบาดแผลภายในที่เจี้ยนเฉินได้รับก็เริ่มรักษา แม้แต่ผิวที่เหี่ยวย่นก็เริ่มร่วงลงเนื่องจากผิวใหม่ดูอ่อนโยนได้เข้ามาแทนที่มันเผยให้เห็นถึงความขาวและเงางาม ไม่มีรอยแผลเป็นใดๆปรากฏบนร่างกายของเขา ในเวลาอีกเล็กน้อยร่างของเจี้ยนเฉินก็ดูราวกับว่ามันเป็นของใหม่ทั้งหมด ไม่สามารถเห็นบาดแผลแม้แต่เพียงรอยเดียวบนร่างกายของเขา ทำให้เขาดูเกือบจะสมบูรณ์อย่างช้าๆพลังเซียนธาตุแสงเริ่มกระจายออกไปจากร่างกายของเขา ในขณะที่ดูเหมือนว่าเจี้ยนเฉินจะหายสนิทที่ภายนอก แต่บาดแผลภายในของเขาก็ยังค่อนข้างรุนแรง ยาวิญญาณธาตุแสงระดับแปดมีศักยภาพสูงในธรรมชาติแต่มีปริมาณไม่เพียงพอดังนั้นจึงไม่สามารถรักษาเจี้ยนเฉินได้อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้เจี้ยนเฉินก็ถูกย้ายไปดวงตาที่ไร้ชีวิตชีวาก่อนหน้านี้ของเขาเริ่มฟื้นตัวด้วยอารมณ์ ในขณะที่เขารู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในร่างกายของเขา ด้วยเสียงอันแหบห้าวเขาพึมพำว่าข้าจะฟื้นพละความแข็งแกร่งของข้าได้อย่างไร ข้าต้องการฟื้นคืนทั้งหมดแต่จะทำอย่างไร ทันใดนั้นจิตใจของเจี้ยนเฉินก็รู้สึกกระวนกระวายใจ ในขณะนี้เองที่เขาตระหนักว่าจิตใจของเขาได้รับรู้สิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นและวิญญาณของเขาก็แข็งแกร่งขึ้น รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของเขา เจี้ยนเฉินก็ตกใจเขาสงบลงอย่างรวดเร็วเขาหลับตาและเริ่มนึกภาพตัวเองอยู่ในใจ ภูมิทัศน์ในใจของเขาวุ่นวายในธรรมชาติ ไม่มีอะไรสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ในจุดศูนย์กลางแสงสีฟ้าและสีม่วงสามารถมองเห็นหินหลากสีที่หมุนรอบตัวพวกมันอย่างช้าๆ สิ่งเหล่านี้ นี่คือจิตวิญญาณกระบี่พวกมันมาที่นี่ได้อย่างไรที่นี่มีอะไรอีก ดวงตาของเจี้ยนเฉินเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจเมื่อเขามองดูจิตวิญญาณกระบี่ ทันใดนั้นจิตวิญญาณกระบี่ก็สั่นคลอนเมื่อกระแสแห่งสติไหลออกมาจากพวกมัน ความรู้ความคิดและภูมิปัญญาทั้งหมดของพวกมันเริ่มส่งผ่านไปยังเจี้ยนเฉินโดยปราศจากเสียงแม้แต่เสียงเดียว ด้วยวิธีลึกลับราวกับว่ามันต้องการที่จะให้เจี้ยนเฉินเข้าใจ นี่คือจิตสำนึกของข้าหรือ เจี้ยนเฉินตระหนักว่าจิตวิญญาณกระบี่ทั้งสองกำลังถ่ายทอดอะไรบางอย่างกับเขา หลังจากนั้นไม่นานจิตวิญญาณทั้งสองก็ยังคงถ่ายทอดข้อมูลไปยังเจี้ยนเฉินอย่างต่อเนื่องในลักษณะลึกลับเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นครู่หนึ่งเจี้ยนเฉินก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขา ดังนั้นข้าจึงตายแต่เพราะจิตวิญญาณกระบี่วิญญาณของข้าจึงได้รับการช่วยเหลือจากพวกมัน และตอนนี้วิญญาณของข้าก็ถูกหลอมรวมเข้ากับจิตวิญญาณทั้งสองอในที่สุดการทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมด เขาไม่ทราบว่าเขามีความสุขหรือกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้น หลังจากพูดคุยกับจิตวิญญาณกระบี่ แล้วเขาก็รู้ว่าพวกมันได้หลอมรวมเข้ากับจิตวิญญาณของเขาเพื่อสร้างชีวิตที่พิเศษ แต่เขาไม่รู้ว่ามันยังเป็นวิญญาณของเขาหรือไม่ หรือตอนนี้มันเป็นจิตวิญญาณของกระบี่ หลังจากครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งเจี้ยนเฉินก็สงบลงในขณะที่ผลลัพธ์นี้น่าตกตะลึงและยากที่จะเชื่อ วิญญาณของเขาได้รวมเข้ากับจิตวิญญาณกระบี่อย่างแท้จริง ในขณะที่พวกมันยังคงภูมิปัญญาของพวกมันทั้งหมด ในขณะที่ทั้งสองได้หลอมรวมกันทั้งสองฝ่ายมีความสามารถในการคิดอิสระนี่คือการดำรงอยู่ที่ลึกลับอย่างแท้จริง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ข้าจะกลายเป็นคนประหลาดไปแล้วหรืออย่างไร เจี้ยนเฉินเริ่มพูดพึมพำกับตัวเอง สำหรับเขาแล้วสถานการณ์นี้ช่างเหลือเชื่อเกินไป กระแสความคิดอีกอย่างหนึ่งได้ออกมาจากจิตวิญญาณกระบี่อีกครั้ง ข้าเป็นข้าและจิตวิญญาณกระบี่ก็เป็นจิตวิญญาณกระบี่ พวกมันใช้วิธีแปลกๆเช่นนี้เพื่อช่วยชีวิตข้าไว้เท่านั้น เจี้ยนเฉินเข้าใจความหมายที่อยู่เบื้องหลังกระแสของความคิด มันให้ความรู้สึกราวกับว่าไม่มีเวลาผ่านไปในจิตสำนึกของเขา ราวกับว่าพื้นที่ทั้งหมดยังคงอยู่ แต่แทนที่จะอยู่ในพื้นที่นี้เจี้ยนเฉินเริ่มที่จะหลบหนีจากความคิดของเขาหลังจากที่เขาได้รับคำตอบจากคำถามของเขา ช่วงเวลาที่เจี้ยนเฉินลืมตาเขามองเห็นรอบตัวเขามันเป็นเพียงสิ่งที่เจี้ยนเฉินได้รับอย่างแท้จริงได้แจ้งให้ทราบว่าวิญญาณของเขาได้เติบโตขึ้นอย่างลึกลับและแข็งแกร่ง เขาสามารถรับรู้ทุกสิ่งภายในไม่กี่กิโลเมตรจากตำแหน่งของเขา มันเป็นเพียงเพราะเขารู้สึกหดหู่ในตอนแรกที่เขารู้สึกราวกับว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากวิญญาณของเขา